Hello สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้เป็นวิดีโอที่น่ารักมากๆ เห็นพี่ๆทหารน้องๆทหารไปเติมหมากัน ซึ่งเราเป็นคนที่มีหมาเยอะมาก เรามีหมา สิบสอง ตัว นี่คนนี้ชื่อ คนนี้ชื่อซันนี่อืมไหนจุ๊บเหม่งก่อน อืมอืมเออนั่นแหละ เข้าเรื่องอันนี้นะคะ เป็นวิดีโอที่มีชื่อว่าไวรัลสุดฮาต่างชาติช็อกทหารใจฟูดูน้ำตาแทบไหล <laughs> clickbait มาก ชื่อวิดีโอ clickbait มากคุณแม่ จากช่องอะไรเนี่ย God Dollar เออเลิศๆนะคะ อย่าลืมไป subscribe นะสามอาทิตย์ที่แล้ว โอเคไปดูกันเลยดีกว่าจ้ะขำๆนะทุกคน
สุดโหดที่ไล่งับโจรไปก่อนเลยค่ะ เพราะวันนี้จะพาไปภาพลืมภาพ
อืม
จำเคนายสุดโหดที่ไล่งับโจรไปก่อนเลยค่ะ เพราะวันนี้จะพาไปเปิดโปงภารกิจลับสุดยอดชายแดน ที่ทำเอาพี่ๆทหารรั้วของชาติเสียทรงหนักมาก
<laughs> โอ๊ย
เมื่อคำว่าหมาเฝ้าคนไม่มีอยู่จริง มีแต่คนเฝ้าหมาระดับ วี วี ไอ พี เตรียมขากรรไกรค้างไปกับความอีหยังของเหล่าเจ้านายสี่ขา
อืมอืม
ที่ทำตัวสบายเฉิบเหมือนมาปิกนิก
โอ้
ในขณะที่ทาสทหารต้องรับบทเดอะแบก แบกจริงไม่อิงนิยาย งานนี้บอกเลยว่า ศักดิ์ศรีมันกินไม่ได้ แต่ความน่ารักมันกระแทกตาเต็มๆ
<laughs>
ไปดูกันค่ะว่า ใครกันแน่ที่เป็นผู้มีอิทธิพลตัวจริงในป่านี้
เปิดคลิปมาเนี่ย เราจะเห็นบรรยากาศป่าเขาลำเนาไพร
ไม่เดินด้วยนะ
พี่ๆทหารเขากำลังเดินลาดตระเวนกันอย่างขมักเขม้น แต่เดี๋ยวก่อน จุดโฟกัสสายตามันไม่ได้อยู่ที่อาวุธยุทโธปกรณ์หรือชุดลายพรางเท่ๆเลยค่ะ แต่มันอยู่ที่เจ้าก้อนสีขาวนวลในอ้อมแขนพี่ทหารนั่นต่างหาก คือแคปชั่นในคลิปเขาเขียนแซวไว้เป๊ะมากว่า หมามาระวังภัยให้คน X คนมาระวังภัยให้หมา ทิก ซึ่งมันจริงสุดๆ เพราะภาพที่เห็นคือพี่ทหารแกปิ้มน้องหมาสีขาวตัวเบ้อเริ่ม เดินลุยน้ำข้ามลำธารอย่างทุลักทุเล ในขณะที่เจ้านาย เอ้ย เจ้าหมาทำหน้านิ่งมาก เหมือนกำลังคิดว่า เดินดีๆนะนูดอย่าให้ตัวเราเปียก คือน้องสบายใจเฉิบสุดๆ ขาห้อยต่องแต่งไม่กระดุกกระดิกเลย ยอมใจในความนิ่งของน้องมาก เหมือนตุ๊กตาหน้ารถเวอร์ชั่นมีชีวิตเลยค่ะ แล้วไม่ใช่แค่เดินทางราบนะคะ มีช็อตที่ต้องปีนป่ายลงมาจากเนินดินสูงๆด้วย
แล้วไม่เดินด้วยนะอุ๊ยชอบน้ำ
พี่ทหารก็ต้องประคองตัวลงมาอย่างระมัดระวัง คือภารกิจนี้พิทักษ์น้องหมาสุดชีวิต ตัดภาพกลับมาที่ในลำธารอีกรอบ คราวนี้เห็นชัดเลยว่า น้ำมันก็ไหลแรงอยู่นะคะ พี่ทหารต้องเกรงขาจิกเท้าเดินบนหินสุดฤทธิ์เพื่อทรงตัวไม่ให้ล้ม เพราะถ้าล้มไปนี่ไม่ได้เจ็บแค่คนนะ น้องหมาเปียกแน่นอน แถมนอกจากเจ้าขาว วี ไอ พี ตัวนี้แล้ว ยังมีน้องหมาสีน้ำตาลอีกตัวที่เดินลุยน้ำอยู่ข้างๆ ซึ่งก็มีพี่ทหารอีกคนคอยจับ คอยประคองก้นดันหลังช่วยข้ามน้ำกันอย่างทุลักทุเล ดูแล้วรู้เลยว่ารักและเอ็นดูพวกน้องๆกันขนาดไหน คือภาพรวมมันน่ารักปน้ขำมาก
โอ
เหมือนพี่ๆทหารกลายเป็นหน่วยอารักขาความปลอดภัยให้เหล่าสี่ขา
มีคนละตัวเลยอะ
มากกว่าลาดตระเวนซะอีก เห็นแล้วอดอมยิ้มไม่ได้จริง ๆ ค่ะ กับความน่ารักอ่อนโยนของรั้วของชาติ ที่ยอมเป็นทาสให้น้องหมาแบบสมยอมสุดๆ ไปเลยค่ะ
<laughs> อาบน้ำเสร็จก็อุ้มต่อ
มาดูอีกภารกิจลับสุดยอดกลางป่าใหญ่ที่น่ารักจนใจเจ็บ เปิดคลิปมาเราจะเห็นพี่ทหารชุดดำลาดตระเวนเต็มยศกำลังนั่งยองๆทำภารกิจสำคัญยิ่งชีพ
โอ้เอาน้ำให้กิน
นั่นคือการเป็นบาร์เทนเดอร์เสิร์ฟน้ำให้เจ้าตูบกลางป่า ด้วยความที่ในป่ามันกันดารพี่ทหารแกเลยงัดภูมิปัญญาชาวบ้าน เด็ดใบไม้ใบใหญ่ๆมารองเป็นถ้วย
เหมือนน้องกลัวเลยอะ เพิ่งเคยเจอกันใช่ไหมนี่
แล้วเสียสละน้ำดื่มจากถุงน้ำส่วนตัวที่ต่อสายยางมา
อืม
บีบใส่ใบไม้ให้น้องหมาสีน้ำตาลตัวแรกกินแก้กระหาย ความฮามันอยู่ที่ซาวด์แทร็กประกอบค่ะ ปากพี่แกก็บ่นอุบอิบเป็นภาษาถิ่นแบบ feeling มาเต็มว่า โอ้ย หมดแล้ว น้ำกูเหือดแห้งหมดแล้ว คือบ่นนะ แต่ดูดน้ำจากถุงตัวเองมาพ่นใส่ใบไม้ให้น้องกินไม่หยุด
โอ
พอน้องตัวแรกกินเสร็จ้ปุ๊บ เจ้าตัวสีน้ำตาลเข้มอีกตัวที่ยืนรอคิวอยู่ข้างหลังก็รีบแทรกตัวเข้ามาทันที
อุ๊ย ไม่มีน้ำเหรอแถวนั้นน่ะ
งานนี้ลูกค้าเยอะคิวแน่นเวอร์
สวยด้วยนะสองตัวนี้เนี่ย
พี่ทหารก็ต้องรับบทพี่เลี้ยงจำเป็นต่อ หันมาบริการลูกค้าตัวที่สอง
อ้าว
คอยประคองใบไม้ป้อนน้ำให้ถึงปาก แต่มันมีความทุลักทุเลนิดหน่อย ตรงที่น้องมันอาจจะกินไม่ทันใจหรือทำหกเลอะเทอะ พี่ทหารแกก็เริ่มหัวร้อนแบบตลกตลกๆบ่นใส่หมาไปว่า เอ้า กูอุตส่าห์ยื่นให้ กินสิ ประมาณว่าบริการระดับ ห้า ดาวขนาดนี้แล้ว ช่วยกินให้มันดีๆหน่อยสิลูกพี่ คือภาพมันน่าเอ็นดูมาก ผู้ชายตัวโตๆถือปืนดุๆ ต้องมานั่งยองๆ ค่อยๆ บรรจงป้อนน้ำใส่ใบไม้ให้น้องหมาทีละหยดสองหยด สุดท้ายพอน้องกินจนหนำใจ พี่แกก็ถามเสียงอ่อยๆว่า พอแล้วมั้ง คือดูทรงแล้วน้ำในเป้พี่น่าจะเกลี้ยงแล้วล่ะค่ะ ยอมอดเพื่อหมาของแท้ โอ้ย คลิปนี้คือสุดของความเอ็นดูผสมความฮาเลยค่ะ
<laughs>
เริ่มมาเห็นหน้าพี่ทหารเหงื่อซกบ่นอุบอิบว่า พาเดินไกล เหนื่อย พักผ่อนเยอะๆ
<laughs>
จะได้มีแรงเดินต่อ
โอ้ฟันขาวมาก
เราก็นึกว่าพูดกับเพื่อนทหารด้วยกัน ที่ไหนได้ ภาพตัดมาที่เพื่อนร่วมทางตัวจริง นอนหงายท้องแผ่หลาสบายใจเฉิบอยู่บนพื้นป่า สภาพคือองค์ทรงเครื่องเต็มยศมากแม่
อ้าว
ใส่เสื้อเกราะกันกระสุนสีดำทะมึน สวมหมวกเคฟลากันน็อกใบใหญ่ปิดหน้าปิดตา แถมที่พีคคือ
แล้วก็นอนยิ้ม
บนทุงกะทินั่นมีกล่องนมแลคตาซอยกับเงาะโรงเรียนวางเรียงเป็นเครื่องเซ่นไหว้ เอ้ย เป็นเสบียงเตรียมไว้ให้ตื่นมากิน
<giggles>
พี่ทหารแกก็พากเสียงสองสาม spoil ลูกรักสุดฤทธิ์บอกว่า เหนื่อยแบบนี้ตื่นมาจะได้กินนม กินเงาะ ดูสภาพเจ้าตูบสิคะ หลับลึกเบอร์ไหน หลับจนปากเจอเพเยอโชว์ฟันขาวครบทุกซี่
เอาน้องนั่งนี่
เหมือนกำลังฝันหวานว่าได้ครองโลก แล้วดูแฟชั่นท่อนล่างซะก่อน มีการเอารองเท้าคอมแบททหารไซส์ยักษ์มาวางประกบขาไว้ด้วย ให้ดูเข้าธีมหน่วยรบสุดพิเศษ พอดูหน้าใกล้ๆยิ่งฮา น้องหลับจริงจังมาก ไม่สนโลกไม่สนศัตรูใดๆทั้งสิ้น
ยอมใจความนิ่งนี้จริง ๆ ตัดภาพมาตอนจบ น้องลุกขึ้นมานั่งทำหน้างงๆ ในชุดเกราะเต็มยศ สวมหมวกใบโตที่หลวมจนแทบไม่มองเห็นทาง กับรองเท้าคอมแบทที่ใหญ่กว่าขาตัวเองสิบเท่า นั่งนิ่งเป็นตุ๊กตาทหารจิ๋วหลงป่า น่ารักน่าหยิกแก้มสุดๆ ไปเลยค่ะ ภารกิจนี้บอกเลยว่า
<chuckles>
หมาสบาย
น่ารักอ่ะ
คนลำบากของแท้ คอมเมนต์ชาวเน็ตที่บอกเลยว่าบันเทิงกว่าคลิปก็คอมเมนต์นี่แหละ หลังจากคลิปไวรัลทหารสายแบก เอ้ย แบกหมาถูกปล่อยออกไป โซเชียลก็แทบแตกด้วยความเอ็นดูปนฮา โดยชาวเน็ตส่วนใหญ่ลงความเห็นตรงกันเป๊ะเลยว่า นี่มันไม่ใช่ภารกิจลาดตระเวนธรรมดา แต่มันคือขบวนเสด็จของท่านประธานบริษัทสี่ขาชัดๆ เริ่มที่ทีมจับผิดสายตาก่อน คอมเมนต์กลุ่มนี้จะโฟกัสไปที่หน้าตาอันแสนจะมึนและนิ่งเฉยของน้องหมาตอนโดนอุ้มข้ามน้ำ หลายคนแซวว่า หน้าตาน้องดูภูมิใจมาก เหมือนจะบอกว่าเดินดีๆ นะเจ้าทาสอย่าให้เราเปียก บางก็บอกว่าดูทรงแล้วน้องน่าจะเป็นผู้บังคับบัญชาตัวจริง
โอ้
ส่วนพี่ทหารเป็นแค่พาหนะส่วนตัว ยิ่งช็อตที่น้องนอนหงายท้องโชว์พุงใส่เกราะ กินเงาะกินนมเนี่ย คอมเมนต์ยิ่งฮาแตก บอกว่านี่มันท่านขุนแมวน้ำชัดๆ บางก็บอกว่าสบายกว่าหมาก็คือหมาของทหารนี่แหละ ชีวิตดีจนน่าอิจฉา วันๆกินกับนอนให้ทหารแบก ต่อมาคือทีมซึ้งปนฮาที่มาพร้อมประโยคเด็ดกระแทกใจอย่าง สัมภาระ อาวุธยุทโธปกรณ์หนักแค่ไหน ก็ไม่เท่าภาระที่เราเลี้ยงมากับมือ อ่านแล้วขำพรืดเลย คือพี่แกแบกปืนแบกเป้ว่าหนักแล้ว ยังต้องมาแบกภาระก้อนขนเพิ่ม แถมชาวเน็ตยังแซวพี่ทหารที่ป้อนน้ำใส่ใบไม้ได้ว่า เสียงบ่นอุบอิบแต่ก็ยอมเทน้ำให้จนหมดถุง นี่มันทาสหมาในคราบนักรบชัดๆ บางก็แซวว่าน้ำกูจะหมดแล้ว แต่เอ้า กินเข้าไปลูก กินเข้าไป คือดูออกเลยว่าปากร้ายแต่ใจดี ปิดท้ายด้วยทีมหวีดผู้ อันนี้ขาดไม่ได้เลยค่ะ สาวๆ หลายคนเข้ามาคอมเมนต์แนวเดียวกันเลยว่า ผู้ชายรักสัตว์คือผู้ชายที่หล่อที่สุด แพ้ผู้ชายอ่อนโยนแบบนี้เลยค่ะ อยากเป็นหมาตัวนั้นจังเลยค่ะ จะได้โดนอุ้มบ้างสิ คือกลายเป็นว่าคลิปนี้ตบหัวใจสาวๆ ได้เพียบเลย เพราะความละมุนที่ขัดกับลุคดุดันของพี่ทหารนี่เลยค่ะ สรุปคือคอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันว่า น่ารักเท่าโลก และยกตำแหน่ง เอ็ม วี พี หรือ Most Valuable Pet ให้น้องหมาไปครองแบบไร้คู่แข่งเลยค่ะ
สรุปแล้วงานนี้ใครกันแน่ที่เป็นผู้บังคับบัญชาตัวจริง ระหว่างพี่ทหารที่ต้องแบกหามป้อนข้าวป้อนน้ำจนหลังแอ่น หรือเจ้าตูบที่แค่นอนกระดิกตีนเฉยๆ ก็มีคนดูแลระดับ วี วี ไอ พี ถามจริงๆเถอะค่ะ ถ้าสมัครเป็นหมาทหารแล้วสบายขนาดนี้ มีใครอยากยื่นใบสมัครบ้างไหมคะ สารภาพมาในคอมเมนต์เดี๋ยวนี้เลย